มื้อนี้ผัดหนาวพี่น้องสบายดีเด้อบ่สุขุสุคนนะที่ติดตามรับชม ช่องบ่าวดาวบ้านนา หนาวพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศมืดครึ้มเนาะ เหี่ยวเห็นรถส่งน้ำเจ้าอัน เจ้าสั่งอยู่เหี่ยวน้ำนะ เจ้าสั่งน้ำอยู่ โทรสั่งใหม่เด้อ ไปแล้ว น้ำแพ็คน้อยจัก50แพ็คนี่ มือข่อยสั่งนะมันบ่ได้ยังกินข้าวกินน้ำก่อนก็ได้ ไปสั่งตุ๊กใหญ่มาอีก
กินข้าวกันเถอะเอ้ยกินข้าวด้วยบ่ ไปกูบ่ได้กิน
สบายดีปะลุงแน่
สวัสดีป่าลุง
เลย
สบายดีพี่น้อง
โอ้น้องหลีดย่อมาแล้วพี่น้องอาหารเช้า
ข้าวบอกกินพอกินเลย
ใช้แจ่วนะ
อีกคนนี่
ว่าแจ่วเนี่ยปะ
เอาเจียวโม
ใส่พริกใส่พริกนัวใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่งใส่น้ำปลาแล้วก็ ใส่ยังว่าวันนี้
แจ่วเริ่มสวยนะเอาสวยเท่าแน่
โอ้กูสิก้อยเองกูบ่ผ่าน
หัวหา
<laughs> เดี๋ยวแม่ก้อยเอง
รีบหมด
เอานั่งนั่งนั่งเดี๋ยวไปนั่ง
ก็บอกเอาบ่วงอ่ะ
เออคือบ่เอาบ่วงเด้
โอ้ย
นี่นี่กระตานี่
เป็น
เนยกินแล้วแล้วเนย
กินแล้วแหละ
มากินนะข้าวปุ้นซีมือเอื่อยนะบ่แซ่บได้เลยเอ้ย
เมื่อเล็ก
ชาได้กินแล้ว
เอาปล่อยขาลูก กินลูก ข้าวต้มที่ลูกชอบเนาะกินกินหน่อยกินหน่อย
เจ้าเขาพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้อยู่วะ คือผมไม่ชี้ยันเลย
เออ
นี่แต่ก็พูดเขาคือ
เออ
สวัสดีพี่น้อง
เขาบอกกันเลยเนาะ
ล้นผมมีน้ำ
สบายดีป้าลูกนะอยู่หลุม
ตำข้าว
ตำกระปุ่นผมมีน้ำ
อันนี้กินซั่วไก่
เด้อพี่น้องเด้อ
กิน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 มันมักกิน
สบายดี
ผัดกะเพรา
มากินมาเลย
กินผัดกะเพรา โอ้ยทำไมไม่กินผัดกะเพรา อันนี้ผัดกะเพรา อันนี้ผัดกะเพรา ไปกินเรียบร้อย เราก็กินนอน
คือบตัดนะ ตำกระปุ่นครับ
อืม แซ่บไหมนะแม่
อืม
อยากกินคนเดียว
นี่น้องมันไปกินผัดกะเพราอยู่ใน
มา
คิดมา
กะเพรามากินนะ
ไอ้เป็นเวลาจะคือว่าบ่ จะคือว่ากันนี้ ทำไมจะใส่ตามกิน ไปเมื่อคืนเนี่ยไปยังบ่เล่นสไลเดอร์ ไปเธอที่ซองไปยังสักบอกเปิดกินเถอะอยู่
เพื่อจะแบบนั้น
อ้าว ไอ้เตี้ยมันอยู่ไส
เขาเห็นผัก
นี่บ่น่ะ
ไม่ใช่มันโผล่ มันโผล่
ไอ้พวกมึงถ่ายใช่สั
อลังการ
คนในเขาไปขอเงิน
เขาไปขอเงิน
แซ่บอยู่
แต่บัดนี้เห็นมาส่ง
เพิ่นเขาไปขอเงิน
อืม
เขาให้เมื่อผ้าหน้าทำไม
อืม
แซ่บอยู่เหรอ
ให้10%ให้อยู่2%มันก็เป็นอย่างนี้ เอากระปุกนี่
โอ้แซ่บ
เป็นผู้แหลกผู้แซ่บบ่
อาหารหนัง
บ่เกี่ยว
ต้องก็คือ ผสมกับขี้โม่ไว้ที่ตำ
ประแดกน้อยมาจ้ะ
มันจะผ่าเชื่อมกระปุกมัน กาวน้ำปลา
อันนี้นะ
กินได้ละมันก็เป็นรสชาติ
ข้าวเลยกี่ต้องมาตั้งคนเอาไปใส่น้ำเรียงเหนียวเป็นเดือดเป็นเลย
ไปห้ามน้ำมันออก
ตามถึงในเท้ากินแล้วให้เขา กี่ ในเท้าแล้วเขาบอกกินน้ำสับแล้วอ่ะ โอ้ยตั้งขับปุ่นเราอะไรนี่แหละ
ไปคิดกัน
ไปสี่มือทำไปเป็นเดือนก็มา
คือว่ามันเหิงบ่
เพิ่งเรียน
ไปสี่มื้อครับ
เสื้อเสื้อ ตัวเหิงแถบบ่ อยากมาก็อยากมาบ่
โอ้ย แบบจ่อย กลับมาหอดบ้านยังก็คือบ่เห็นเปลี่ยนไปว่าเฮิงต้นยังก็ยังสำเก่าอยู่ต้นข้าวโพดอยู่นั่นก็
ก็ภัยจะเบิดเลยเมื่อวานนี้ สบายดี
งัว
ง่วงเขา
งัวเข้ามัน
ก็ไผจะได้
เล่นนะ
หน้าห้องน้ำกำลังงาม
อย่ามากินแต่ไผมันกินต้องเกิดไหม
ไป ไปเบิด
มาชาเด้บ่กินบ่ร้อย เนย
โอ้โหบ่ได้ยินซ้ำ
เนยมาชากินข้าวเด้อ
มันก็เลย
อืม
มึงกับยัง
อืม
อืม
เขียด
ฝนตกเลย
อืมโอ้งานบ่อย่างเนาะ อืม
ผมบก
ไม่ได้มึงไม่ได้มึงยังผมบอกงี้
อืมอืมผมไม่เกี่ยวกับบ่เคยอ่ะ
ดีเลยนะ
อย่างไรก็ร้อนตัวเอง
อืม
แต่ขออนุญาตประมาณมันเป๊ะ
เครื่องบอกน้องแม่มันขึ้นเลย แต่สิญาติยังได้ญาติเนี่ยจะเห็นหายแล้ว
อย่าเนี่ยปาสิได้ไปนอนเผาอีกคืออยู่
บัวมันก็ย่านอยู่บ่ อืม เริ่มซื่อๆ
บ่ยาก
เขาก๊อตเขาอ่อนเขาบอกเขาเบามอดกับเมียเขาก็บริยานนะเขาหยอกกันสนั่นอยู่แถวนั้น
เพิ่งตายนะ
มันเถิงเลยเด้
ไม่ได้หรอก
แล้วไปเกิดไปค้านแล้วแต่ชาไม่แหงเก่งอ่ะมึงดูยังหย่องอยู่กับน้องหวี
นี่เหรอเอ็งก็ยังไร
มันไปเหงื่อเองเขาเว้ย
คนที่มีความรู้สึกนั่นคือข่อย ที่มีความรู้สึกหลายกว่าหมู่ที่สุด
แม่ เออ
อืม
ข่อยนี่ เวลาอันนั้นกินน้ำหอมกระดูกนั่น
อืม
อืม
มาโลดแม่นโลด
มามา
แม่นคือเรากายหรือเราถามประมาณนี้
อืม
อืม
บัวเพิ่นน่ะมีจิตสัมผัสไอ้นี่นะ
แม่
เพราะว่าข่อยเป็นคนพามาข่อยสิฮู
เออ้
จักกว่าหมู่ที่สุดอิหยังอิหยังคือเมื่อคืนนี่ ไปส่งเพิ่นมาแล้วแหละ มาฮอดห้องน้ำกินควัน มาโอ้หาแม่นแหละถามแหละว่า
อืมครับ
หากบ่ได้ว่าหยังดอกเป็นหยังก็ย่างไว้
อันนั้นเขาดาว อันตอนเข้ามาเมื่อคืนนี่นะให้อะไรกินน้ำมันถ้าเปื่อยนะ
เขาสิน้ำฮ้อนมาเนาะ
เอาแบบกินน้ำหอมอันสาราคือมันทางหลังนี่วะ มันก็แนวทางหลัง ยังอยู่เปิด
สองมืองานน่ะ มือล้างมือเนาะล้างมือหรือสองมือนั่นแหละ มันเหม็นเด้ จากกันคิดแล้วนี่
อะไรเหม็นปลา
นั่นนั่นตานั่นตา
เขาจะเป็นหยัง
เหม็นปลาหนาว
ป่าบกระซาบักใหญ่ๆนะกระซาบนี่แหละนี่ซ้ำนี่แหละ
เป็นหยังคือเราลืม
ลืมแล้วเว้ย จนนั้นพี่น้อยเอาไปเห็ดปลาแดกเหม็นเลยได้ โอ้ยว่ะ
พระดาวเออไม่น่าว่ะ ปู่มาหลอกว่าปู่มาถามว่าเรานี่แหละ
มีอยู่ฝั่งไทยเขามีโรงเย็นโรงเย็น
อืม
อืม
ดิเน่าดิเด้อ
เออ
อืม
บอก
โรงเรียนมันบ่ได้เน่า
อืมวะ
เป็นเดือนกันนะ
บักใหญ่เนาะ
อืม
อันน่ะบ่ได้คือทางเฮาเนาะอืม
อืม
มันจักกโมงชุดๆเกิน
ไปรู้จัก
หัวดีดมึงไปได้สิได้กินนะ
รู้จักแล้วเพราะว่า น้ำหอมมันกระดูกนั่นผู้ใดถือคือผู้นั้นคือผู้คือผู้จักกูโม ก็คือสิว่าเรามานำอยู่ เพราะว่าคือรถ น้ำหอมนั่น กระดูกเอาไว้ท้ายรถนะ
เอาเขาเนาะ
คนอยู่ในคืออยู่ใน ห้องเอาถิ่มเลี้ยนกินนั่นน้ำหอม
อืม
พุ่ง มานำอยู่ดอก
อืม
ก็ตลอดปลอดภัยก็คือโอ้ยโลก
โชคดีเนาะ
ก็โชคดีแหละที่คุณยายเนาะขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้
ที่ซอยเหลือแล้วก็
อ
คุณลุงสองคนนั่นแหละกับ คือสิแม่นภรรยาเพิ่นเนาะเพิ่นนำส่ง โจนฮอดบขส.
ขอบคุณหลายๆเด้อ
มุกดาหาร มาเพิ่นก็ยังบ่แล้วนะเพิ่นก็ยังจกเงิน500อีกช่วยทำบุญว่าซั่นก็
โอ้ยสาธุ
อ้าว ก็ดีใจนำเพิ่นช่วยทำบุญก็สาธุนำเพิ่นนั่นแหละ
นั่น
สังฆทานก็จริงอยู่พี่น้องต้นนี่คือบริเวณต้นน้อยๆที่เฮ็ดต้นให้อะ หลายต้นอยู่
รวมเบิดเลย คือเว้ากันไว้เนาะพี่น้อง ซื้อของมาทำในงานเนี่ยเนาะมันเหลือมันยังปลาแดกเป็นนัวเป็นของอยู่ของกินคือทานให้ผู้ที่มาซอยมาร่วมงาน แจกให้แม่คอกแม่ครัวเบิดแป้งแดกแป้งนัวเอาให้เบิดเลยพี่น้องจะบ่เก็บไว้จะบ่เหลือ เพราะว่าทำไปแล้วก็ทานให้มันเบิดซะ บ่เอา
ว่าอยู่ไทยเขาก็เห็นว่าเขาก็เฮ็ดเต็มที่แล้วอยู่ไทย ซองนี่ เต็มที่ของเขาแต่ว่า ครั้งสุดท้าย
ให้เพิ่นเนาะ เงินที่เพิ่นทำงานได้ก็บ่ได้ก็ทำบุญได้หัน
แม่นทำบุญนะหันเบิด ทำบุญในเบิดแล้ว
น้องดีว่าเจ้าซื้อมาอยู่บ่เงินบ่เจ้า เจ้าซื้อมาเฮ็ดหยังเดี๋ยวให้ทำบุญให้เจ้าละ
พี่ดาว บ่าวแล้วเป็นลูกหลานพญานาคอีกบ่
ก็
ถ้าก็ส่งบ่เห็นเนาะตามที่เพิ่นเว้าเพิ่นทัก
ว่าบนทักก็มากับบ่ได้ร้อยแล้วมาฮอดบ่องพญานาคใหญ่ก็บอกว่าใครสิลงเกิดอยู่นี่ก็ให้ลงว่ะ
อืม
มาฮอดมันจะผ่านมุกดาหารสิมีพญานาคใหญ่ๆบ่
อืมเห็น
เออเออ
ตรงนั้นน่ะ
เขาขี่ไปแล้วเนาะ
แต่ว่าคันสิตามว่าหลวงพ่อเว้านะ เราอาจสิบอกว่าเราสิกลับทางเมื่อทางนั้น บ่อนที่มีพญานาคใหญ่ ประมาณนั้นเพราะว่า ตอนมาตอนไปส่งเพิ่นก็เห็นพญานาคใหญ่เด้
อืม
นี่นะครับ
อืม
สิบอกว่าแถวนั้นแหละมาฮอดแล้วก็บอกว่าลงโลกครับว่าสิไปเกิดบ่อนนี้ครับ
อืม
เออ
เดี๋ยวจะตื่นวะ
ตามความเชื่อ
ทางนั้นเนาะ
นั่นแหละ
ถ้าตายไปกับพวกหมูเนาะเขาจะไปทางไหน
แต่ว่าคนที่รู้สึกหลายที่สุดก็คือคนที่ถือกระดูก ไผก็เว้าไผก็เพิ่นก็เว้าอยู่แล้ว คือแม่น้องแทนนั่นก็ว้ายเรา แต่เขามาฮอดตลอดปลอดภัยก็ถือว่าดี บ่มีหยังขัดข้องสักอย่างเลยมาแบบราบรื่นชุ่มเย็นแล้วพอฝนตก
มันตกเทวดาให้พรเนี่ย มาตกอยู่หน้าเขาก็ตกแห้งเมื่อทางบ้านเขาบ่ตก
ตกอยู่มาฮอดยโสธรตก กลับมาฮอดด่านของลาวมาฮอดด่านลาวตกอีกคน
มาน้ำฝน
มาฮอดจะมืดจนค่ำ
จนมืดเนาะ
รถแท้เขาก็ถ่าแล่นเอาของเนาะเผื่อเขาสิลงมา
ก็ว่าแล้ว คันทางมีรถส่วนตัวนะมาไว ตัวบางมดกับเมียโอ้เสียงเลย ไม่จะนอนบ่บางมด
มอดบ่สนใจอ่ะคือรถรับอย่างเดียว
อืม
รถทางวะ ทางยังยักอยู่บ่เบิ่งฮอดทางนั่นนะ
บ่สนใจรับอย่างเดียว
เฮาอยากเบิ่งอยู่เช่นบ้าน
มองมือตาบ่ได้มอมือตา มันวินหัวมอรับอย่างเดียวมอเมาโลด
อืม แม่น
แต่ว่าคันข่อยกินยาข่อยก็รับอยู่ข่อย บ่กินว่ะ เพราะว่าเราต้องฮ้องมานำทางป้อนเหรียญหยอดเหรียญเรื่อยๆ
แม่น อืม
บ่เมาจบดีก็ยังว่าบ่เมาบ่กินหยังเลยอีกบ่เมาอีกป๊าด
เรื่องเนาะ
รู้สึกว่าบ่เมาหยังเลยซื่อๆอยู่หากมันหาสิเพลียหั้นแหละเนาะนั่งรถมันเพลีย
แม่นแม่น
แต่เรากินยาข่อยอยากนอน
อืม
รับแล้วอยากรับมานำทางแจ้งรถจอดอยู่ใต้บ่ฮู้จัก
แล้ว ขนาดขี่รถเข้าใกล้ๆขนาดไปมันพูดใกล้ๆนี่ให้ เมาเลย
คนบ่เคยขี่รถ
นี่ไง เมาก็เมาแล้วจังซี่
ดีอยู่ทางเราแผ่นดินบ่ไหว โชคดีอยู่
มันเรื่องไว้
แต่ที่ไปเห็นข่าวเมื่อวานนั้นอยู่ไทยก็
กันมา พม่า
ครับ
ตายหลายพม่า
เขาตายได้นี่เนาะ
อืม
มันสิแยกเด้อลูกมันสิแยกออกจากกันแหละ
บ่
มันแตกออกจากกันเดี๋ยวกันนี้
อันนี้บ่เขาเอิ้นว่าโรคแตกบ่ใช่ดาว
นั่นแหละโลกแตกอะไรเนี่ย
เออ
หลายคนกับว่าโลกแตกก็เป็นอะไรนี่แหละมันกำลังแงะ
อืมมันกำลังแง่ออก
เบิ่งร่องมันบ่ใหญ่ๆนะ
อืม
ถ้าเฮา เห็นโลกแตกใช่ไหม มันบ่มาเหาะทำไก่เมียเลย
แผ่นดินลาวนะเบิ่งในแผนที่นะน้อยหนึ่งขนาดใด
มันกระดงไผดงมันล่ะ
เบิ่งแน่นะเนาะ
แต่ว่าก็มันสิสะเทือนแห้งทั้งนั้นก็เพราะว่ามันเป็นสายเลาะ
อืม
มันเลาะสายลงไป
อืม
ก็คือมันเจือนอยู่นี่เนาะ
บ่ดาว เอาว่าจะเป็นนะเขาตีกัน อันนั้นยังเกาะบ่ดาว
อันนี้ยังโชคดีอยู่ที่ว่ามัน ไหวอยู่ในพื้นดินถ้ามันไหวอยู่พื้นทะเลกินเอาเนาะคลื่นสึนามิ
อืม
ป๊าดโถ
มันจะขึ้นสภาพ
เออ
ตายเบิดตัวนะ
นี่เขานี่เขาว่า
ตายเบิดลูก ข้าวใส่เด้อหลีมีเงินนะเอามาใส่
เอามาใช่มามาแบบเออ เอามา
ก็จกมาได้เลย
เดี๋ยวเนี่ยกับเราอันป้าบุตรโลกบ่
เอาตายเบิดตัวปะ
ล้างลูก
ขึ้นทะเล
ถือว่าเฮาก็ยังมีสิทธิ์รอดอยู่เฮามันบ่มีทะเล เดี๋ยวคนได้ใกล้ทะเลกับห้วยก็มันนะว้าย
อืม
อ้าวอันนี้บ่ใกล้ทะเลบ่อันนี้
ทะเลทะเล
จักบ่ฮู้
คันว่าเรื่องน้ำท่วมนะเฮากับคันว่านะกับเฮาก็สิเป็นคนใต้คือนำลังหมู่นะ
อืม
มันอยู่ใกล้ทะเลเด้เพื่อน้ำสิมาฮอดเฮาเลย
แม่น
อยู่ใกล้คลองหมูเพาะอยู่ใกล้คลองเพาะเนาะ
อืม
บ่เคยเกิดน้ำท่วมเถื่อดอกบ้านทำ
บ้าสิบ่ท่วมได้น้ำแก่
อันนั้นน้ำแก่มันเป็นน้ำท่วม
ท่วมฮะ
เอาว่าเอาน้ำแข็งมันเป็นยังทันมาหอดเลย
เออ
พบกันใหม่เด้อพี่น้อง